ก่อนนะครับหวานเจี๊ยบนี่ก็มากันครบครันนะครับเป็นทีมใหม่ที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกนะครับก็ยังไม่ทราบฝีไม้ลายมือจริงๆฮะ ต้องดูครับว่าวันนี้หวยจะออกที่ใครนะฮะแต่ออกที่กองสลากโดนแดกแม่งทุกงวดเลยฮะ
ไอ้เต้ยน่ะนั่ง นั่งนับเงินอยู่เมื่อคืนโดนเลี้ยวภูไป <laughs> เฮ้ยเด็กหงมันก็เยอะอยู่นะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เนี่ยลูกผมโตแล้วมันยังไม่ได้แชมป์เลย
เขาบอกนักโทษประหารขอไว้ ก่อนตายสองศูนย์นะ บอกว่าก่อนตายนี้ขอให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ก่อนนะ
อ๋อ เจอกันครับเบิร์ต
สรุปแม่งรอดมาเป็นยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะ
ใช่ครับ เอาครับเกมในคู่ที่สามครับ pre-season นะ
ใช่ครับ
เป็นทางด้านตะวันฉายพบทางด้านเลี้ยวหวานเอ้ยหวานเจี๊ยบครับขออภัยฮะ
หวานเจี๊ยบ มึงอ่านผิดนี่ภาษาไทยบรรลัยไปชิบหายเลย เจียวหวานเหรอ หวานไหม อ้าวแล้วแบตหมดแบตหมด มาครับทำเกมขึ้นมานะครับทั้งสองทีมก็ส่งรายชื่อมายังไม่ครบนะครับสำหรับหวานเจี๊ยบนี่เบอร์ก็ยังไม่มีนะ ส่วนทางด้านตะวันฉายนี่ก็ผมก็จำได้ไม่กี่คนนะครับ เตะให้ตรงจุดนะในกรอบเขตในกรอบเล็กนะครับอ่า ออกบอลมาที่อาจารย์กวงนะครับกวง step double two นะฮะ จ่ายเข้ามาตรงนี้ดีดคืนเข้าไปอีกทีนึงฮะ จ่ายขึ้นมาที่หนุ่ยครับมองหาเพื่อนครับลูกนี้วางบอลยาวมายังติดทางด้านเจ้าเบนซ์อยู่ครับดีดออกมาตรงนี้ก็ไม่ทันครับ แม่ ตะวันฉายนี่ก็ผู้เล่นหลายๆคนนะครับแตกออกมาจากทีมสุวรรณสิงห์นะครับสุวรรณสิงห์ก็คว้าแชมป์ดิวิชั่นสองครับตะวันฉายออกมาเล่นกันเองครับเออมีเจ้าแอลเนี่ยเป็นแกนนำนะครับแต่วันนี้แอลยังไม่มานะครับ ก็ได้พี่ตุ้ยครับ ศูนย์หน้าจอมฮาครับ ลูกออกครับยิงไม่อ่าลูกยิงไม่เคยตรงเลยนะพี่พี่พี่ตุ้ยเนี่ย แต่ชอบยิงประตูสำคัญนะครับเออวางบอลมาตรงนี้ครับไม่ได้ครับลึกเกินไปฮะ ดับว่ะ ทางเตะขึ้นมาครับ หวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบนี่ก็ฟอร์มทีมอยู่ที่สนามนี้นะน่าจะคุ้นเคยอย่างดีนะฮะ กวงครับออกบอลมาให้กับหนุ่ยครับ จ่ายเข้ากลางมาอีกทีฮะ ล็อกหลบไปลูกนี้ไม่ผ่านนัดครับนัดได้อีกทีก็กดด้วยขวาเลยครับไม่ได้อะไรครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับ รายการ SEVENSOC ครับ Pro League ครับลีกวันอาทิตย์ฤดูกาลที่สามแล้วครับขอขอบคุณการตอบรับนะครับทุกๆทีมนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันต่อนะครับ อะไร เออเออพาให้ตายเลยนะฮะอ่านชาร์จเยอะจริงๆเลย หลุดมาลูกนี้ครับแม่ยังได้อยู่ครับจ่ายขึ้นมา ซัดด้วยอีขวาครับแม่เรียบอ่าไม่เรียบร้อยนะฮะ ยิงออกไปเองครับ
ฮัลโหลโอเคมาแล้วครับ แม่เต็มเปี่ยมครับ
อ่ะ จานนั่งในได้นะเย็นๆบอกกันเลยจาน
จานเต้ฮะ
เออนั่งในได้จานเต้ผมเป่าเขาเป่ากับผมอยู่วันพฤหัสนะครับ
จานเต้
อ่า ได้ทุ่มครับตะวันฉาย
จานเต้เขา
เป่าฟุตซอลอยู่ครับ
เหรอครับใช่ครับ สายฟุตซอล
สายฟุตซอลนะ
เอาละฮะเบนซ์ครับเล่นสั้นๆนะ
ถ้าสมาคมฟุตบอลเราเรียกฟุตซอลนะครับ แม่งพูดมาได้ไงฟุตซอล มาครับพี่ตุ้ย
โอ้โหนะ
โอ้โหนะ
โอ้ยแม่โดนเสาอะ เฉยเลยครับ
พี่ตุ้ยจ่ายให้อย่างงามเลยนะ แม่ตะวันฉายนี่เสื้อเขาสวยนะครับ
ใช่ครับไม่ได้เป็นเสื้อฟุตซอลเขาครับ
แม่สวยงามเลยครับ
เขาบอกว่าเขาจะตัดชุดใหม่มาครับสำหรับสนามเราครับ
อ๋อนี้
เมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์มาครับ
ยังไม่หมดเลยครับยังไม่หมดเลยครับ
เงินเยอะครับเขาบอก
ถ้าไงบริจาคมาทางนี้สองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้ผมกินข้าวได้สองวันนะฮะ จริงๆผมได้ใช้วันละร้อยนะคุณแชมป์
ทำไมฮะ
อีกห้าสิบบาทผมเอาไว้เก็บแอบไปเที่ยวอาบนวดครับ
โอ้โหแม่คุณนี่ไม่เปิดเผยดีว่ะ
เที่ยวร้อยอ่าเก็บร้อยครั้งได้ห้าพันครับพอดีเลยครับ แหมซื้อค่าเบียร์ครับไว้จิบดูก่อนนะค่าตัวน้องอีกสามพันครับ
เออ จิบเลือกเบอร์ก่อน
อ่า
ถ้าเบอร์ตองก็แพงหน่อย
ได้ครับประมาณ สามพันสามร้อย ครับที่แนนซี่ครับ ผมไปกับทีมงานมาครับคนหนึ่ง
ใช่ครับไปกับพี่เสมอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปขออภัยอะ หลุดเลยครับแม่
พูดไม่ออกพูดไม่ออกเลย โอเคกูเลิกแล้วโอเคมาครับต้องเกมกันที่หนุ่ยครับคืนมาให้โบโบคืนอีกทีหนึ่ง
โอ้
ก็
ครับยกมาไม่ถึงเพื่อนครับแม่ติดเจ้าเบนซ์ครับแล้วพี่ตุ้ยครับขยันครับ
ไม่ครับ
แม่ตอนอยู่บ้านเมียบอกให้ซื้อของไม่ไปอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับพี่ตุ้ยนี่เป็นนักเตะที่พัฒนาขึ้นมาอย่างมากเลยนะครับ
ทำไมฮะ
เล่นบอลเก่งขึ้นเยอะเลยครับก่อนหน้านี้เขาก็กอไก่เหมือนกันครับ แต่เขากอไม่เก่งไง <laughs> พี่ตุ้ยเดี๋ยวนี้เล่นดีฮะ มาครับหลุดมาทางด้านซ้ายซัดมาลูกนี้สกัดทิ้งออกมาได้
อ๋อ อาจารย์ อาจารย์เต้เขาเด็กปืนครับ
ปืนแตกนะเมื่อคืน
ใช่ครับกระบอกแตกล้าวกระจายหมดเลยฮะ
น้ำ เมื่อคืนน้ำแตกคาซุ้มเลยนะฮะ
แม่ผี
เฮ้ยเมื่อคืนไม่ใช่คาซุ้มบ้านสิงห์บ้านสิงห์เออแต่คาซุ้มไปแล้วตอนวัดฟอร์ด
อ๋อ
นะครับ วัดฟอร์ดวัดฟอร์ดนี่เก่งนะปีนี้ชนะแมนยูด้วยได้ข่าว
อะไรวะอ้าวพี่ตุ้ยครับขโมยมาได้จ่ายมาทางขวา
ขวัญครับ
ขวัญนี่อยู่สิงห์ป่ะ
อ่ะใช่สุวรรณสิงห์ครับ
อ่า
นี่เขาเล่นมาก่อนด้วยกันมาก่อนนะฮะเดี๋ยวมีเจ้าไม้ด้วยนะตะวันฉายผมได้ข่าวนะครับ
รัฐบาลสิงห์เขาเสริมให้มาครับ
สุวรรณสิงห์นี่น่าทางจะ ไม่แน่ใจครับต้องรอลุ้นครับเขาบอกว่าเซตใหม่หมดเลยนะ เพราะว่าพี่กุ้งบอกว่ามีเงินทำทีมเยอะนะฮะ
เอาละนัด
โอ้โห
ครับ
เรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อย
แม่พี่ตุ้ยครับพี่ตุ้ยครับแม่พี่ตุ้ยนี่รู้สึกว่าวันสุดท้ายที่เขา เขานัดสำคัญน่ะคุณแชมป์
ทำไมฮะ
อ่ะ นัดสุดท้ายนัดสำคัญเขายิงด้วยนะพี่ตุ้ย
อ๋อ ใช่ครับใช่
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ครับ
วันนั้นที่เจอกับใครอ่ะ เจอกับบางพึ่งเออพี่ตุ้ยเนี่ยเป็นคนยิงไล่มาผมจำไม่ผิดนะฮะ
เออบางพึ่ง อ่า เอาหน่อยครับหวานเจี๊ยบครับเอาหน่อย แม่มาใน ชุดฝรั่งเศสเลยป่ะฮะ
ใช่
ส่วนใหญ่ใส่ฝรั่งเศสมาเลยฮะ
กลับมาตั้งกันใหม่เลยครับออกมาทางด้านขวาครับ มองหาเพื่อนครับได้บอลมาตรงนี้พี่ตุ้ยยังใช้หน้าอกครับดักไว้ได้
ก็ เดี๋ยวเรารบกวนวันจริงครับเสื้อกับเบอร์ครับ
ใช่ครับ
ตรงหน่อยฮะ
มีผลในการทำสถิตินะครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็มีผลในการรับรางวัลประจำเกมครับ
ใช่ครับ
อ่า
เมื่อกี้ข่าวกองมาครับ
ว่า
เลสเตอร์หนีตกชั้นครับ
เกมนี้ไง
ใช่ครับ
เจอแมนยูด้วย
นั่นแหละฮะ
เขาบอกว่าให้มัน top form คืนนี้ไปเลยนะ <laughs> ผมไปดูบอร์ดเมื่อเช้าคุณแชมป์ เด็กเด็กเด็กผีบอกว่าคืนนี้เลสเตอร์อ่อยให้ก่อนแมตช์หนึ่งนะนัดหน้าเขาเอาจริง
ว่าไงฮะ อ่า
อ่าจะได้มาขี่คอเด็กหงหน่อยนะฮะ
ตอนนี้สกอร์เออคะแนนลิเวอร์พูลกับแมนยูเท่าไหร่ละ
สี่ห้ากับสี่เอ็ดป่ะน่าจะใช่นะ ลิเวอร์พูลเดี๋ยวก็ได้คะแนนครับใจเย็นครับ
อ๋อ ยังครับนัดจริง
โอ้โห เนี่ย super save เลยครับ
แม่สะดุ้งเลยครับ
แม่ประตูนี่ ผมไม่ทราบชื่อจริงนะอาร์ตนะครับอาร์ตอ่า
อาร์ตสุ
ใช่ อันนี้เป็นอาร์ตนะครับอาร์ตอะไรดี
อาร์ตไรเดอร์
กูไม่ออก
เอาละไปรู้แล้วเตะจากประตูครับเอาไม่ใช่ครับ บอลอยู่ที่เกียงชัยครับเม็ดโฟมครับ
โยนมา นั่นแหละครับนั่นแหละช้าครับ
นี่ฮะ ช้าไปแล้ว
เนี่ยสงสัย
ข้อเข่าก็ไม่ค่อยดีแล้วด้วยครับ
เนี่ยนะเขาเหม่อลอยคอยเมียครับ
เมียไม่อยู่ครับซักผ้าไม่ได้ครับ
ใช่ครับ ลูกสองคนนะฮะเสียพวง ยิงประตูไม่ค่อยเก่งครับแต่ยิงประตูเมียเก่งครับเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย
อ้าวลูกนี้ครับแม่แลบอยู่ข้างหลังครับ มองไม่เห็นครับสะกิดบอลเข้าไปเลยครับ
พี่ตุ้ยคนเดียวสองเมตรแล้วครับ
ก็ต้องคุยกันหน่อยครับหวานเจี๊ยบครับว่ายังไงครับ
เป็นพี่ตุ้ยนะครับยิงนำไปสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ คือทั้งสองทีมก็ยังหมกเม็ดไว้อยู่นะฮะผมดูรู้นะครับว่าคุณเล่นกันไม่เต็มที่นะ
อ่า
เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ ยิงมาลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับแม่ เดี๋ยวเรารอดูคู่ถัดไปครับพระรามสามครับบอกว่าอยากเตะแต่เมื่อวานครับ
นี่ฮะว่าถามชื่ออะไรครับ
มาแล้ว
ชื่ออะไรครับ เนี่ยนะ
มีฉายาไอ้
หยอยไอ้นี่ไง
นี่มีฉายา
หยอยยกเย็ดกูรู้แล้วนี่แหละ ใครตั้งชื่อวะ
เฮ้ยโอ้โห นี่ครับส่งแบบพี่ตุ้ยครับแม่ใช้วิชาปาโลมาเกยตื้นครับ
แม่ผมหวิดลูกนี้ครับไม่เข้าครับ
แม่
นอกเส้นครับ
โอ้ย อันนี้อากาศมันร้อนจังเลย
ใช่ครับ อาจจะต้อง
ใครเล่นดีสองระวังนะครับไปเล่นสนามนู้นนะครับ
แต่เราเลื่อนประมาณห้าโมงฮะ
ใช่ครับห้าโมงก็ยังมีแดดนะ
อ่าเป็นแดดอ่อนๆฮะ
ตัดมาทางนี้ครับเปิดเข้ามาอีกทีหนึ่งแม่โมแม่เจ้าโมครับ
โอ้โห
ไม่ได้ครับเข้ามือประตูเลยครับ วางบอลยาวมาตรงนี้ให้ตุ้ย เอ เอฟ
ไปแล้วครับเสื้อเหมือนแมนยูเลยครับ
ไหล ใช่อันนี้จะเป็นเดปายที่ย้ายไปแล้วนะฮะ
ตีครับพี่ตุ้ยโอ้โหบอลตกพื้นเกือบเข้าครับ
อะไรครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตะวันฉายเต็มเลย
ประมาณสามครับ
ไปไหนมาครับตะวันฉายครับเพิ่งมาครับ
ไอ้หลงอยู่ครับ
เพิ่งมานะฮะ นี่ฮะหลงทางเสียเวลาครับ หลงอะไรดีหลงพิตตี้เสียตังค์ครับอ่า
น่าจะคิดถึง เอ อ ตะวันฉายแล้วเนี่ย
นี่ อันนี้พี่ขวาน
ออกปายาครับ
ปายา เป็นแกล้งลืมไม่ได้ดีครับสวัสดีครับดีครับ
เฮ้ยพี่เป็ดโอ้โห หนวดเขาเบิร์ดเนี่ย
สวัสดีครับดีครับ สวัสดีครับพี่เป็ดแหม สายาชุดนี้นี่สามคนร้อยฮะอายุ
พี่ตั๊กมาแล้วพี่ตั๊ก
มาไหม
ติดธุระ
ติดธุระนะครับ สายาชุดนี้นี่น่าจะน่าลุ้นนะครับ เป็นรุ่นเล่น วี ไอ พี นะครับ
เปลี่ยนตัวมากลางสนามนะฮะเปลี่ยนตัวนะครับมากลางสนามครับ
อย่าลืมอุดหนุนของกินนะครับวันนี้มีเยอะ
มียงมียำครับ
ใช่ครับสั่ง
เป็นปองเป็นไฟครับ
ใช่ครับสั่งยำมาม่าถ้ายำวุ้นเส้นครับแม่งคนละยำ เล่นเอง เกมก็ยังไม่ค่อยบวกกันเท่าไหร่ครับไม่เหมือนคู่เมื่อกี้นะ ทุ่มเข้ามาครับให้แมนยูครับโอ้โห ปัดไปชนคานดังโครมเลยครับ รามาสามครับคู่ต่อสู้มาแล้วนะครับ
นี่ทีมไหนครับ
ปายาใช่ไหมครับอ่า
ฉายาครับแม่
ดูทรงรู้เลยครับ
ฉายาครับ
ปายาไหมครับ
ฉายาครับ
โอ้โหทีมนี้ อะไรครับ
หน่วยก้านดีครับเป็นนักมวยด้วยครับเขาบอก
เออ คุณโดนต่อยปากกันเลยคนแรก คุณโดนกันเลย
ต้องนักกดตีนแล้ววันนี้นี่ชื่ออะไรครับ
เออ
ก๊อฟนี่ฮะ
แล้วฉายาอะไรวะ
เบิ้มเฮ้ยเบิ้มดีป่ะวะ
เทียบกูหาก่อน อ้าวเข้าไปแล้วเหรอครับ
ก๊อฟ
นับโอ้
ไม่มีเว้ย
ขอ
ขอโทษทีครับน้ำลายกูกระเด็นเลยครับ เบิ้มเบิ้มเบิ้ม
ไล่มาเม็ดหนึ่งแล้วหวานเจี๊ยบ
ไหนมาดูให้ ใครชื่อลาครับยกมือหน่อยฮะ
ไหนวะกูอยากดูหน้าเลยล่ะ
ไหน ยืนอยู่เลยเหรอ
อ๋อลา
อ๋อ หินดูดได้ได้ได้ ได้เลยครับได้หมดทั้งหมดชื่อครับสนามนี้ครับ
ชื่อ เดี๋ยว เซนเซอร์หน่อยได้ไหมเดี๋ยวสคบเล่นกู
หินอืดหน่อยฮะ
ชื่อมันอุบาทมากเลยมันทุเรศ
อาจารย์ตาขำเลยครับ
น่าเกลียด ตั้งเตะขึ้นมาครับหวานเจี๊ยบ ครบแล้วเอาไปครบแล้วเหรอครับเปลี่ยนตัวบอกอาจารย์ได้เลยครับอาจารย์อาจารย์
เราบอกเราก็ได้ครับ
เฮ้ยเบอร์รี่ไม้ปิยพลนะ
ไอ้ไม้ครับไม้โกนหนวดมามึงจำไม่ได้เลยครับ
เออไอ้นี่มันชอบแชร์นะครับ
ทำไมฮะ
แต่มันเล่นแชร์แล้วมันหนีครับ
เออ
เขาตามตัวอยู่นะ เออ
ประชาปล่อยแล้วพี่เดี๋ยวประชาจะเรื่อยๆบอกตลอดครับ
บอก ยำนะครับ ยำ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกินก่อนเลยกูหิว
ยำนะ ยำวุ้นเส้นและยำมาม่าครับพี่ตี
คนละยำ
คนละยำ
อ่าคนละยำ
อร่อยครับผมกินแล้วครับยำครับ
เดี๋ยว
ยำอะไรนะ เออ คืนนี้ผมจะยำพิจิตรครับ แต่ขอทั้งสองทีครับ
มึงโดนหรือเขาโดน
กูเนี่ย ก็กูบอกแล้วทำไมกูไม่เล็ก
นั่นแหละครับมาแล้วตะวันฉายเห็นไหมครับทีมนะ
แม่เสื้อแดงสดเลยครับ
อ่ะอันนี้สีแดงเหรอ
สีแดง
แดงหรือส้มวะตาบอดสี
สีแดงครับพี่ตี
เอาเหรอ ฉายแล้ว มาครับ
พี่ดูถุงเท้าพี่เบอร์ยี่แปดเนี่ยนะสีส้มนะ
อ่าโอเค เพลงแม่งดับว่ะ
ก็ยินดีต้อนรับครับ ทั้งสองทีมเลยครับอีกครั้งหนึ่งครับ
นำอยู่นะครับทีมของท่านนะครับตะวันฉายครับ ยัดเข้ามาตรงนี้สกัดทิ้งออกมาเลยครับแม่เตะ
แม่พี่เกียงไกรครับ
วันนี้
อุปกรณ์ครบทุกสนามเลยครับ
ก็แนะนำครับแข่งจริงนี่สกัดแข้งนี่ไม่ได้เลยนะครับ โดนใบเหลืองนะครับแล้วก็เสียตังค์ด้วยนะฮะ ตั้งเตะเตะมาจากประตูนะฮะ จ่ายตัดเข้ากลางมาที่ยี่สิบแปดนะครับให้กับไมค์ครับปิยพล นี่ไมค์นี่ย้ายทีมเลยนะฮะ
เขาบอกแล้วเหรอ
ไม่รู้ฮะ ถ้าอย่างนี้น่าจะย้ายเลยครับเพราะถ้าเกิดตะวันฉายอยู่ดีสองนี่เขาจะเล่นสุวรรณสิงห์ได้แค่คนเดียวนะครับ
ถูกต้องครับ
ดิวิชั่นหนึ่งลงมาเล่นดิวิชั่นสองได้แค่คนเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ยกเซตมาเลยครับสำหรับแชมป์ดิวิชั่นสองนะฮะ บอกไว้ก่อนนะตะวันอ่าตะวันฉายนี่เขาประกอบไปด้วยผู้เล่นแชมป์ดิวิชั่นสองหลายคนนะครับ มีขวัญนะครับ ตุ้ยนะฮะแอลนี่ไม่ไม่เห็นนะครับแล้วก็มีเจ้าไม้เลยครับ สี่คนนะฮะโอ้โห
นี่นะเกียงชัยครับเบิ้ลคืนสั้นๆนะเกียงชัยอีกทีครับ
ครับ นี่ฮะโอ้โห
นี่ครับโอ้ย หลบลูกนี้ครับแม่สะดุ้งเลยครับ
เฮ้ เฮ้
ข้อเข่าครับสะดุ้งเลยครับ
ใช่ครับ อยู่มาทางด้านขวาครับตะวันฉายยังปั๊มกันอยู่ฮะ แฮนด์บอลหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เวลาการแข่งขันจะอยู่ในช่วงสามนาทีที่เราเล่นเกมนะครับสามนาทีไปสองนาทีครับจากเวลา scoreboard ครับใครยิงเข้านอกกรอบเขตโทษรับถุงเท้านะครับหนึ่งคู่ครับ
เป็นถุงเท้าคุณภาพเยี่ยมครับของเอส
ใช่ครับ
สามครับ
เป็นถุงเท้าที่เจอหลาดไม่ได้ใส่นะครับแล้วมันกันลื่นครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเล่นเองด้วยครับขอบคุณมากครับ
มีเด็กในเพจเขาล้อผมมาเว้ย
ทำไมฮะ
ตั้งแต่เจอหลาดกลับมาอยู่อะคาเดมี่ผลการเลี้ยวภูก็แย่ลง
มันเรื่องจริงเลยนะเว้ย มันแบบ
คุณมาว่า
มันไม่ได้อ่ะ
คุณมาว่าไอดอลผมทำไม
ไปไหนแดน กลับเลยเหรอล้อเลี้ยวภูแค่นี้
แม่ ตั้งกันที่โบครับ
เอาซิตี้นะ
ฮะ
เอาซิตี้
มึงดูกูแพ้ดิสวอนซีฮาวซิตี้ อะไรบอลหมัด
หาเกียงไทยครับไปเข้าด้านหลังครับ
บอลหมัดเบอร์ลี่มึงดูทีมที่กูแพ้ดิ
เออ
เบิร์นทั้งคืน กูละเพีย แหมแพ้วัดฟอร์ดจะมาทำเก๊กอีกนะไออาจารย์
เอาละครับแม่เล่นต่อบอลกันติดครับทางด้านหวานเจี๊ยบครับ
ตัดบอลมาได้ครับขวัญครับตัวทำเกมเลยครับนั่นแหละครับจ่ายเสียด้วย ซัดลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับแม่ นะ วูแฮมตันเหรอ พีมัดเหรอพีมัดยังไม่แพ้ แพ้อะไรชนะมาหนึ่งเม็ดไอ้มั่ว ตั้งในเขตครับในเขตครับ เอาละครับมือบอกเวลานะครับสามนาทีนะครับยิงนอกเขตนะครับผมแถมให้เป็นนาทีครึ่งนะครับตอนนี้คือใครยิงนอกกรอบเขตโทษได้รับไปเลยนะฮะ รางวัลนะครับจนกว่าจะเป็นเลขหนึ่งสามสิบนะครับ จนกว่าจะเป็นเลขหนึ่งสามสิบนะครับ ตอนนี้เลขสองยี่สิบห้านะครับ ยิงเข้ารับไปเลยนะครับถุงเท้านะครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อนะครับ
ครับ
คู่หนึ่งเป็นร้อยนะครับ
เฮ้ยมีหมอนัดด้วยอ่ะ
หมอนัดมาป่ะอ่าหมอมานะครับ หมอนัดบอกมึงเรียกกูอีกแล้วเดี๋ยวต่อยแม่งแว่นแตกเลย
แม่กูไม่มีกระจก
แค่เข้ามือประตูครับประตูนี่แน่นดีจริงๆฮะ
ใช่ครับอะไรแน่นนะ
เนื้อแน่นครับ
เออ
เออ บอล ยิงเข้ารับไปเลยนะครับให้ถึงหนึ่งสามสิบนะครับเหลือยี่สิบวินะครับนอกเขตนะครับลองส่องได้นะครับ นอกเขตนะครับเหลือสิบห้าวิครับ สิบห้าวินาทีครับไม่มีใครส่องเลย
แหมไม่น่าจะมีใครยิงได้แล้วครับ
อย่างนี้เดี๋ยวผมเปิดครึ่งหลังไม่ได้นะ
ได้มั้ง
เขาไม่ยิงอ่ะ
เออ
ไม่มีใครส่อง มาแล้วไม้ ไม้
หมายมั่วครับแม่ จังหวะนี้ครับหมุนแล้วจ่ายครับ
มันไปโกนผมไอ้โกนหนวดกับตัดผมมาว่ะ
เออ
เออเปลี่ยนลุคไปเลยนะ
ตัดร้านไหนมาเนี่ย
<laughs> มาดิ้งเลยดิ้ง
นิ่งอยู่ครับสายแชร์ครับแชร์คลิป
เออใช่ใช่
เป็นเจ้าแชร์คลิปครับเจ้าไม้ครับ
ใช่ ใช่ครับ
สวยงามครับโกครับป่าต้องการเกียงชัยจับบอลไม่ดีครับโอ้โห
ร้อนว่ะ
แหมแต่ทิ้งออกไปก่อนครับ
อ่ะ
เปลี่ยนตัวครับจาน
เฮ้ยไอ้แชมป์พัดลมดับว่ะเพื่อน
ยิงปิดเลย
พัดลมดับเนี่ย ไฟช็อต ไฟช็อต เขียวเลยกู โยนเข้ามาครับตรงนี้โอ้โหทวนครับโหนมงไว้ได้ครับ
เอาอะไรพี่
ไปรายชื่อใช่ไหมครับ นี่พี่ขวัญเขาทีมนี้ก็น่ารักเขามามีชื่อมาเขาบอกหมดเลย
พี่เขียนตรงนี้เลยนะ
เขียนด้านด้านด้านหลังก่อนเดี๋ยวด้านหน้าเดี๋ยวผมก็กรอกเอา
พูดเบอร์ก่อน
เอาเบอร์แบบชื่อเล่นก่อนนะฮะ เบอร์โทรไม่เอาเลยฮะ
ได้ เอาวันนี้เอาเท่าที่มี
น่าถ้าที่มีเอาแค่วันนี้ให้รอดก่อน
ได้ เพิ่มอีกโลกนะ ได้
เอาวันนี้ให้รอดก่อน
ได้ครับ
พี่ชายทำเลย
ก็วันนี้เจอรามาสามครับเขามากันเต็มเลยครับ
เขาบอกเขาอยากมาเตะตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ สั่งได้ครับ
ได้ครับเอาเลยฮะ
เดี๋ยวจ่ายทีเดียว น้ำหนึ่งแพ็คครับ
สีก่อนไปดิ
เออลืมโทษที
ตะวันฉายน้ำแพ็คหนึ่ง
ตะวันฉาย โซเดะ น่า
เอาละฮะเล่นสั้นๆครับ เปิดยาวเกินไปครับ
ยาว ยาวจริง
แล้ววุฒิสิงห์ก็เป่าจบครึ่งแรกไป